สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สู่ channel EASY TEAM LIVE วันนี้เราอยู่กันในเกม DISGAEA RPG นะครับ ในคลิปรีวิวเกมนะครับ แล้วก็ HappyGachaDay กันนะเเกมนี้นะครับ เป็นเกมแนว RPG ตัวละครตรงนี้เนาะเรามาดูตัวละครก่อน ตัวละครที่เห็นสูงสุดตอนนี้จะมีอยู่ สี่ ดาวนะครับ ในตู้นะ แล้วก็ตัวละครจะมีความถนัดนะครับ อย่างตัวเนี้ยตัวพระเอกเนี่ยจะถนัดดาบ ตรงนี้นะฮะ Weapon Mastery เนี่ยมันจะ เราจะสามารถใช้อาวุธ อย่างอื่นใส่ให้ตัวพระเอกได้นะครับ สมมุติว่าตัวเนี้ย เออเขาถนัดดาบใช่ไหมแต่ผมไม่อยากให้ใช้ดาบเนาะอันนี้คือการใส่อาวุธชุดป้องกันนะครับ เราเปลี่ยนเป็นขวานก็ได้นะครับ Stone Axe แล้วเราก็เอาไปเก็บเลเวลอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนปึ๊ก แล้วเราก็จะเอาไปเก็บเลเวลนะครับ ในส่วนของขวานตรงนี้ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราเอาไปฟาร์มไว้นะเออแล้วก็ อาวุธ ตรงอาวุธเดี๋ยวผมขอกลับเป็นดาบอันเดิมก่อน ตรงอาวุธจะมีค่า innocent ตรงนี้นะครับ ก็คืออย่างนี้นะฮะ อันนี้ ต่างกันนะครับ หน้ายิ้มกับหน้าโกรธ ตรงนี้อาจจะเป็นมอนที่อยู่ในอาวุธ นะครับ หรือว่าชุดป้องกัน เอ่อ ชุดป้องกันก็มีนะ มีค่า innocent เหมือนกัน เอ่อ ตรงนี้จะเป็นมอน มันจะมีดันนะครับ แล้วให้เราเข้าไป แล้วใช้อาวุธอันเนี้ยเพื่อที่จะเข้าไปปลดล็อก มอนแต่ละตัวนะครับ เข้าไปจับ เอ่อ ดัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนะฮะ ตอนนี้ เรามาลองดูว่าตัวละครทำอะไรได้บ้าง ก็จะมีการ ตรงนี้นะ ต้องเข้ามาดูนี้ตัวละครมันจะแยก มันจะอัพตรงนี้ไม่ได้นะครับ เข้ามาแยกตรงนี้ ตรงแลบนี่ ก็เพิ่มดาวได้ แล้วก็อัพ skill ได้นะครับ การเพิ่มดาวก็คือ เอาดาวเท่ากันให้กิน อ่า ผมยกตัวอย่างอย่างเพนกวินหนึ่งดาวนะครับ ก็ให้มันกินห้าตัวครับ เกมนี้จะให้กินห้าตัว ก็จะกลายเป็นเพนกวินสองดาว นี่นะฮะ นี่สองดาว นะ ก็ลองลองกินดูนะฮะ ผม skip เลยปุ๊บ
じゃあ遠慮なく改造させてもらおうか。
ก็กลายเป็นเพนกวินสองดาวนะครับ ส่วนจะอัพเพนกวินสองดาวขึ้นไปเป็นสามดาวใช่ไหม อ่า เราก็ต้องใช้เพนกวินเหมือนกันนะครับ อีกห้าตัว ขาดอีกสามตัวนะครับสองดาวก็จะกลายเป็นสามดาว step ของเอาสี่เป็นห้าแล้วกันเนาะ อย่างตัวพระเอกนี่ ก็ต้องใช้ห้าตัวเหมือนกันนะครับ เกมนี้ใช้ห้าตัวทั้งนั้นเลย ถ้าสี่ดาวก็ต้องหาอีกห้าตัวตัวไหนก็ได้ จะขึ้นเพิ่มดาวไปได้เนาะ กลายเป็นห้าดาวนี่นะ ต่อไปตัวซ้ำเอามาทำอะไร ตัวซ้ำเอามา power up skill ได้นะครับ อย่างตัวนี้เอ่อผมมี หนึ่งตัว แล้วก็ผมมีซ้ำอยู่ตัวหนึ่ง ตรงเนี้ย skill นะครับ ปึ๊บ ใส่เข้าไปมันก็จะอัปเกรด skill ขึ้นไปได้นะครับ เอ่อตัวซ้ำจะทำให้เพิ่มขีด ได้สูงสุดถึงสิบการอัพ skill นะครับสิบขั้น นะก็ต้องหาสามสิบตัวนะครับถ้าจะเอาเต็มเต็มที่เลยเนาะ <laughs> ในส่วนของระบบ การต่อสู้นะครับตรงที่อาวุธที่ผมบอกเนาะ เข้าไปดูที่อาวุธก่อน ด่านก็จะมีด่านเนื้อเรื่องนะครับด่านอีเวนต์ เข้าไปก็จะมีด่านแยกนะครับเยอะแยะมากมายเลยครับอันนี้จะเป็นด่านของภาคเก่าๆด้วยเดี๋ยวมันจะงอกออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถัดมาตรงนี้เป็นด่านประจำวันด่านเงินด่าน อี เอ็กซ์ พี นะครับ นี่จะเป็น item ที่ผมบอก เข้าไปปลดล็อกมอนที่อยู่ใน item นะครับจับให้ได้ อย่างตอนด่านนี้นะครับผมยกตัวอย่าง ตรงเนี้ยอาวุธชิ้นเนี้ยธนูเนี่ยมันจะมีปีศาจอยู่สองอัน ให้เรากดเข้าไปนะครับพอเราเข้าไปอ่ะเขาให้จัดปาร์ตี้ แล้วมันจะสู้สู้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอมอนพอเจอมอนอ่ะแล้วเราให้เรากดจับ นะฮะเป็นการกดจับมันจะสุ่มจับนะครับอาจจะได้หรือจะไม่ได้ก็ได้ถ้าได้ก็จะได้หนึ่งตัวหน้ายิ้มไปหนึ่งหน้านะครับสองตัวก็หน้ายิ้มไปสองหน้า ก็จับให้เต็มนะครับยิ่ง ยิ่ง ค่า innocent เยอะนะครับ มอนยิ่งยาก ฉะนั้นการหาอาวุธเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เวลาแน่นอนนะฮะ ต่อไปการต่อสู้ ผมขอไปลองโหมดธรรมดาแล้วกันนะครับ story ธรรมดา ก็จะเป็น chapter หนึ่งนะครับแล้วก็จะแยกเป็น episode อีก ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับเข้าไปดูสักด่านหนึ่งก็จะแยกย่อยอีกเยอะเลยนะครับ เอ่อ ตรงนี้จะเป็นเนื้อเรื่อง ถ้ามีดาวแสดงว่าเจอมอนนะครับ เกมนี้ผมลืมบอกไปผมเล่นมาได้ประมาณครึ่งวันนะครับ ประมาณหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงนี่แหละนี่นะครับด่านนี้ แล้วก็เลือกเพื่อนเข้าไปหนึ่งตัวเนาะ นี่ปาร์ตี้ของผมนะครับจัดทีมเข้าไปเรียบร้อยแล้วเลเวลก็ตามนี้นะครับ อ่าลองลุย เอ่อความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเกมนี้ก็เล่น auto ไปเลยนะ เล่นอัตโนมัติไปเลยง่ายกว่า นี่นะครับมันจะมี gauge ด้านล่างเนี่ยถ้าใครมาถึงจุดนี้ก่อนนะจะได้โจมตีเอ่อแถบล่างสีน้ำเงินจะเป็นของเรา enemy ศัตรูจะเป็นข้างบนนะครับก็เราจะได้โจมตีประมาณสามตัวแล้ว enemy ศัตรูหนึ่งตัวนะฮะ ก็ตัวนี้ มันจะมีโหมดพิเศษคือโหมดยกกันขึ้นมา เอ่ออย่างตอนนี้น้องนี่ได้คิวน้องนี่ใช่ไหมน้องน้องผมสีชมพูเราสามารถกดให้น้องเนี่ยยกตัวไหนก็ได้ขึ้นมานะครับยกตัวพระเอกขึ้นมาปุ๊บ นี่มันก็จะยกขึ้นมาอันนี้มันเป็นผมว่ามันเป็นท่าที่ติ๊งต้องนะครับ เออแล้วก็ให้ตัวนี้ยกก็ได้ เอ่อยกตัวผมแดงขึ้นมา ปุ๊บ อ่า และตัวนี้นะครับที่เหลือ ก็จะโจมตีเอ่อใช้บาเรียแล้วกัน
祈りを
อ่าฮิวขึ้นไปยังไม่โดนตีเลยฮิวแล้วอ่ะ ต่อไปเดี๋ยวพอถึง turn ของเรานะ ปึ๊บ ตัวที่ยกขึ้นมาครับจะสามารถเออโยน ทิ้งนะครับหรือว่าใช้ท่าพิเศษได้นะครับโยนลงไปก็ได้ครับอันนี้โยนก่อนเนาะตัวนี้ขอโยนก่อน โยนป๊อก สองพัน ครับ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวใช้ท่าพิเศษ แต่มันจะมีท่ารวมเป็น ulti เอ่อหมู่ด้วยนะครับมันจะสุ่มใช้นะอ่ะกดเลย นี่ครับนี่ก็ สองพัน ครับ เป็นไงนะฮะท่าต่อตัวครับรู้สึกว่าแปลกๆโอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็กด auto เลยเกมนี้สามารถ ตั้งไปได้ถึงสี่เท่านะครับ speed ได้ถึง สี่เอ็กซ์ นี่นะครับจะมีท่ารวมกันด้วยรวมโจมตีถึงได้ถึงห้าตัวนะสูงสุด ผมว่าคนเล่นส่วนใหญ่ก็ auto อะครับเพราะว่ามันต้องฟาร์มเยอะมากครับเกมนี้ เลเวลนี่รับรองครับทะลุร้อยแน่นอนครับ เนี่ยครับท่าก็เจ๋งดีแต่ละตัว ตายไปหนึ่ง อ่า สี่พันครับผม
このスリル最高ね。
อ่าเรียบร้อยครับผม ลองกดดูมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ของอาวุธต่างหากนะครับ นี่นะฮะ อี เอ็กซ์ พี เอ่อ skill level up นะครับแต่อาวุธมีใครขึ้นไหมไม่ขึ้นครับ แล้วก็จะได้เพนกวินมาสองตัวก็เอาเพนกวินนะครับหนึ่งดาวทำเป็นสองดาวสองดาวทำเป็นสามดาวสามดาวทำเป็นสี่ดาว <laughs> แล้วก็เอาไปอัพตัวเก่งๆแล้วกันนะครับเกมระบบการเล่นก็ประมาณนี้นะครับไปเราไป HappyGachaDay กันดูดีกว่า
HappyGachaDay。
เอาละครับเรามาอยู่ในส่วนของ HappyGachaDay กันแล้ววันนี้ผมเก็บเพชรมาได้ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เม็ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเปิดอะไรกันได้บ้างเนาะเออเกมนี้ในตอนเปิดเกมนี่นะฮะมีหลายตู้เลยทีเดียวนะครับนับตู้จะมีอยู่หนึ่งตู้สองตู้สามตู้สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตู้นะครับ ตู้ที่หนึ่งนะฮะหมดเวลาอีกหกวันณที่ผมทำคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อน rate อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ สี่ดาวนะครับสามดาว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับชัดเจนสี่ดาวจะมีตามนี้ตัวละครนะฮะเขาเห็นให้ดูเลยแต่ละตัวอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม หมดเลยนะฮะ แล้วก็สามดาวนี่ครับก็จะอยู่ตามนี้นี่เขาจะแยกให้เห็นนะฮะแต่ละตัวมี rate เท่าไหร่เนาะสองดาวก็ตามนี้นะ ต่อไปเป็นตู้ที่สอง ตู้ที่สองนี่จะเป็นตู้คริสต์มาสนะครับเอ่อ limited time ด้วย สี่ดาวจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากันสามดาว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถัดไปตู้ที่สาม อันนี้จะเป็นตู้ซื้อนะครับตู้เพชรเติม ก็ rate จะสูงกว่าสี่ดาวจะอยู่ที่ สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เออเพชรเติมจะเปิดได้ง่ายกว่าเนาะ ถัดไปนะครับ ตู้นี้ rate สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ตู้นี้จะเป็นตู้เอ่อคริสต์มาส summon เนาะ เดี๋ยวผมเปิดตู้ไหนดีเนี่ย เอ่อ ตู้นี้จะเป็น rate สามเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม มันจะเพิ่ม rate ตัวนี้ครับ เพิ่ม rate ตัวนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คริสต์มาสตัวนี้เป็นหมวกนี้นะฮะ ที่เหลือก็ rate ต่ำ เพิ่ม rate หน้าตู้ครับ ถัดมาอันนี้จะเป็นตู้ตู้เพชรเติมนะครับ น่าจะ สี่จุดห้า นี่ สี่จุดห้า จริงด้วย ต่อไป อันนี้จะเป็นตู้ของ เอ่อ น่าจะเป็นตัวละครตามนี้นะ ขอดู rate มันก่อน สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ มีแค่สี่ตัวนี้เลย ถ้าเกิดว่าออกเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ได้เป็นเพชรเติมครับ เพชรเติม ข้าม ตู้สุดท้ายนะครับ น่าจะเป็นตู้ธรรมดาเลยนะฮะ rate สามเปอร์เซ็นต์ แต่ละตัวก็ rate เท่ากันหมดเลยนะครับ งั้นผมขอเปิดฟรีก่อนหนึ่งครั้งครับ แล้วไปเปิดตู้คริสต์มาสดีกว่า แต่ตอนที่ผมทำคลิปนี้คือเดือนสี่นะครับ ไม่รู้ว่าทำไมเขามันเป็นอีเวนต์คริสต์มาสได้เนาะ หนูหายเป็นสีเขียวครับ น่าจะสองดาวนะ
お、これは。
โอ้โหโอ้มีน้องออกมาด้วย มีน้องออกมาด้วย เอ้า สี่ดาว
しょうがないわね。
นั่นไงสี่ดาวครับผม ซ้ำตัวนี้มีด้วย มีแล้วนะครับ เอาไป up skill ได้ เยี่ยมไปเลย โอเค ตัวนี้มาดีครับ ครั้งแรก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัว ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปเปิดตู้คริสต์มาสนะครับ อย่างที่บอก เอ่อ คริสต์มาสมีไหนวะ ตัวนี้เลย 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 Dark Santa นะครับ ตัวพระเอก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาตัวนี้แหละครับนะ เปิดจนหมดเลยครับ สามครั้ง สี่พันห้าร้อย ดูว่าจะออกก็ป่ะ ผมขอไม่ skip เดี๋ยวครั้งสองขอ skip แล้วกันนะครับ อ่ะ กด แต่เมื่อกี้โถเขียว แต่มันก็มา เอ่อ เซอร์ไพรส์เราทีหลังนะครับ ว่าเราได้ตัวสีดาวด้วย ปึ้ง โอ้โห ขาวหมดเลยอ่ะ skip เลย โอ้โห สองดาวรัวๆครับ สามดาวไม่มีเลย ต่อครับ เดี๋ยวผมสุ่มจนหมดเลยแล้วกัน อ่า สีเขียวแล้ว กด ได้แล้วครับ มา โอ้โห มีสีแดงสองอัน แล้วก็ที่เหลือเป็นเหลืองหมดเลยเนาะ ดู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  เปรี้ยง โอ้ฐานทองสองอันครับ โอ้โหสามดาวเหรอ โอ้แต่มันสวยดีนะเป็นเก้าหางครับ สองดาวโถเอ้ย ไอตัวนั้นนะฮะตัวตัวนี่สีทองมันนี่อันหนึ่ง แต่ฐานมันน่าจะเปลี่ยนได้แบบเมื่อกี้นะครับ ไม่เปลี่ยนครับโอ้โหเป็นมอนนะฮะ
お迎えが来たみたいじゃ。
โอเคครั้งสุดท้ายผมจะ skip ละ เรียบร้อยครับสามดาวสองตัว เปิดตู้นี่แหละเนาะเพิ่ม rate เกิดอีกใจหนึ่งว่าจะไปเปิดตู้อื่นดีไหม เอาตัวนี้แหละเอาให้ได้ซันต้าสักตัว โอ้โหสีแดงสามอันผม skip เลยปุ๊บ มา
どうぞお引き立てを。
โอ้ก็หายอะ โอ้ super rare
精一杯頑張りますね。
โอ้หมดหวังครับหมดหวัง
最初から決まっていたことさ。
โอ้ยสามดาว ไม่ได้เลย
最初から決まっていたことさ。
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือเพชรอยู่ยังเหลือเพชรอีกยังเหลือเพชรอีก อ่ะรู้สึกว่าหมดละเดี๋ยวผมกลับไปก่อน สามดาวสามตัวนะครับเมื่อกี้ เหลืออีกเก้าร้อยสี่สิบห้านะครับผมเปิดทีละใบเลยผมไม่ไปตู้อื่นละผมจะเอาไอ้เนี่ยแหละมา ทีละใบอะ skip ฐานทอง
よろしくお願いしますね。
โอ้โหสามดาว โอ้โหตัวละครเหมือนในโปเกมอนนะฮะ ต่อครับ ขอให้ออกอ่ะโอ้มาแล้วครับสีดำ ปึ๊ก โอ้โหสองดาวครับ เหลืออีกเท่าไหร่วะ ผมได้สุ่มได้ประมาณ เจ็ดแปดครั้งอ่ะเขียวมาแล้ว สามดาวโอ้โห ต่อต่อ เรทสามเปอร์เซ็นต์นะครับ
よろしく。
สองดาว ไปจนหมด สีดำหนึ่งสองสองดาวอะโถเอ้ย
精一杯頑張りますね。
น่าจะหมดละ
今日からよろしくマヒ。
โอ้โหสองดาวโถเอ้ย โอ้โหหมดแล้วครับผม ไหนขอดูเพชรหน่อยดิ อ่ะเหลือสี่สิบห้าเม็ดนะครับโอ้เรียบร้อย สรุป